มาสุพรรณก็ต้องกินของสุพรรณ
ค่ะ
ครับคนเยอะอย่างนี้ทุกวันไหม
ค่ะ
อ๋อหยุดไล่วัน จังหวัดสุพรรณบุรีครับที่จะถึงจังหวัดครับก็ อ่าจุดพักรถ มีอาหารของกินเยอะเลยเยอะเลยทีเดียวที่ที่เนี่ยนะครับ เนี่ยแม่ค้า รอลูกค้าตื่นกันแต่เช้า อ่าเป็นไงขายขายดีไหม
ไม่ดีเลยวันนี้
ช่วงนี้หยุดสองวันสามวันมาเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ขนมบะหมี่มะพร้าวอ่อนจ้า
อ๋อ อ๋อตื่นกันแต่เช้าเลยเนาะอ่าขายดีไหม ช่วงนี้หยุดไล่วันหน่อย
เป็นบางวันนะคะ
นะ รถเข้ามาแวะกันเต็มเลย นะครับของกินเยอะเลยที่สุพรรณ
เกี๊ยวปากหม้อจ้ะ
ผมเลย เลยแวะอันนี้อะไรครับขายอะไร
ขายกุ้ยช่ายนึ่งกุ้ยช่ายปากหม้อจ้า
อ๋อชายนึ่ง
สามสิบห้าสามกล่องร้อยค่ะได้
อืม
ทำใหม่ๆเลยจ้ะ
พันก่อนจะถึงสุพรรณครับ อ่าประมาณ สองสาม กิโลถึงตัวจังหวัด
กุ้ยช่ายหน่อไม้เผือกจ้ะ
เนี่ยก็จะมีของขาย
กินได้
อ่าแวะที่ปั๊มปตทกับพักรถนะครับที่เนี่ยเป็นจุดศูนย์ใหญ่เลยทีเดียว
ห้าสามกล่องร้อยจ้ะ
เนี่ยมีอาหารการกินขนมโบราณทั้งนั้น สุพรรณมาสุพรรณไม่ผิดหวัง นะครับอันนี้อะไรนะเขาเรียก ขนมครก อ๋อก็ดีแบบหนึ่งเป็นขนมแบบโบราณโบราณประยุกต์เรา ครับมาประยุกต์ นี่ต้นตำรับขนมครกแท้จริงเลย สูตรประยุกต์
ข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะหวานๆเลยค่ะ
โอ้คนเยอะมาก นี่ครับหน้านี้ก็มีตลอดคือข้าวเหนียวมะม่วงที่ เมืองสุพรรณบ้านเรา อืมมาไม่ผิดหวัง แน่นอน
อันนี้สามขีด
นะครับของกินเพียบเลยนะครับมาแวะถ้ามาแวะที่สุพรรณนะครับไม่ผิดหวังผ่านมาผ่านมานะครับแวะจุดพักรถปั๊มปตท ที่จอดรถสะดวกสบาย ผมเลยบรรยากาศนะครับบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ได้ชมกัน เนี่ย
เกาลัดจ้าชิมก่อนได้นะคะหวานมันเลยจ้า
อ๋ออันนี้ก็เกาลัดสุพรรณก็มี
ค่ะเกาลัดสุพรรณจ้า
อ๋อ เกาลัดสุพรรณ
ชิมได้นะคะหวานมันจ้า
นะ ครับเขาถามหน่อยขายขายยังไงครับ
ขายสามขีดหนึ่งร้อยครึ่งโลร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อก็มันทั่วไปอ่ะ อืมไอ้นี่ นี่ครับข้าวหลาม ข้าวหลามจากสุพรรณบุรี ใช้ไม้เหล็กเสียบแบบนี้เลย ครับให้ให้ดูนะครับให้ทุกคนดูกัน อ๋อค่ายดีไหมครับป้า
ค่ะ พอขายได้
พอใครได้
จ้า มาสัมภาษณ์เนี่ยต้องเสียก่อนพันห้า
อืม โอ้ นี่แหละก็เรียกว่าร้านจะดังกันตรงนี้แหละ
ใช่
โอ้ยดูดูสวยงามเนาะดูไม้เสียบกลางเลย
ใช่
อันนี้ใช้ถ่านเลยใช้แก๊สเนี่ย
และ
เออนะครับให้ทุกคนดูครับ โอ้บรรยากาศดีและของกินเยอะเพียบ
นี่ก็ของจริง
อ๋ออันนี้ก็กล้วยเหมือนกันดูดูเรื่องกล้วยนะครับกล้วยอันนี้ก็กล้วยเหมือนกันกล้วยจากอัมพวา เป็นกล้วยทอด อืม มาจากอัมพวาเลยเหรอ
อ๋อสุพรรณนี่แหละค่ะเป็นเป็นแฟรนไชส์ค่ะพี่
สุพรรณ อ๋อแฟรนไชส์
ใช่จ้ะ
โอ้พี่คิดว่ามาจากอัมพวา
คนสุพรรณค่ะ
เออ ส่วนมากก็คนพื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะคนพื้นที่ค่ะ
ครับ เออ
แต่ของอัมพวาจะเป็นแฟรนไชส์ค่ะพี่
นะ
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
เป็นแฟรนไชส์
ใช่ค่ะ
อืมก็แสดงว่ามีชื่อเสียงครับเนี่ยก็ดูก็รู้ครับมืออาชีพ ครับให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยครับ แวะมาทานข้าวกันได้ที่สุพรรณนะครับเป็นจุดใหญ่ของปั๊มปตท นะครับอาหารการกินเพียบเลยไม่ผิดหวังนะครับ หมูสะเต๊ะนะครับ ครับอ๋อนี่ทำแผนกปิ้ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปั๊มนี้ใหญ่มาก ไม่ค่อยได้แวะ
ค่ะ
อันนี้ค่ายอะไรครับ
อันนี้ค่ะ
อะไรนะ
ชูชีค่ะ
เหรอค่ายยังไงเนี่ย
อันนี้กล่องละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อืมดูหมูปิ้งไงนะ หมูปิ้งใช่ไหม โอ้ ดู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  โอ้ ไก่ร้านด้วยกันร้านเดียวกันไหมเนี่ยจะร้านเดียวกันไหม เหรอเนี่ยทำขนาดนี้ครับแสดงว่าแสดงว่า ขายขายดี ขายทั้งวันไหมครับ
ทั้งวันค่ะ
ทั้งวันเลย โอ้ครับครับขอบคุณมาก ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่ปลายฝนต้นหนาวก็นักท่องเที่ยวก็มากันนะครับแวะมาซื้อของแวะกินข้าวได้ อันนี้ค่ายอะไรครับ
ข้าวโพดจ้ะเป็นข้าวโพดหวานชิมได้นะพี่
ข้าวโพด โอ้ โอ้ เนี่ยผลไม้ ผมแวะที่สุพรรณนะครับนิดนึงนะครับเผื่อว่าทุกคนผ่านมาทางนี้ผ่านมาทางนี้ก็จะมาแวะกัน แล้วก็พักรถนะครับเติมน้ำมันแล้วก็ว่าเข้าห้องน้ำก็มาทานข้าวกันได้ที่สุพรรณครับขอบคุณครับที่ติดตามชมโกแวะกินเที่ยว